กินน้องกิจ เดี๋ยวฉีดกลิ่นนี้ให้น้องกิจ น้องกิจชอบน้ำหอมกลิ่นแบบ ละมุนหรือว่าแบบเท่ๆ
เอาแบบเท่ๆครับ
เอาแบบเท่ๆสีฟ้า สีฟ้าด้วยให้ดมก่อนให้ดมก่อนอ่ะก่อนฉีด
อืม
ปกติเป็นคนกลิ่นเป็นคนฉีดกลิ่นแบบแนวเท่ๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเท่
อันนี้เป็นแนวเท่ๆแบบสปอร์ตอ๋อไม่ใช่สปอร์ตเป็นสดชื่นเหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบ
อุ้ยหอมมากเลยเดี๋ยวผมต้องสั่งแล้วเนี่ย
หอมมาก
นี่เธอต้องไปลองสั่งเบิง
หอมมาก
ลูกค้า
กลิ่นแบบนี้เราคิดว่าราคาเท่าไหร่อ่ะให้ทายเล่นๆ
สีชมพูเหรอครับ อู้
คิดว่ากี่พันเอาสมมุติถ้าเป็นกลิ่นแนวเนี้ย
เอา
ผมว่าหลายพันอยู่
หลายพันใช่ไหม
หลายพันมากครับ
แต่วันนี้ขายไม่ถึงพันนะ
กลิ่นเกินราคากลิ่นเกินราคามากครับ
189 บาทนะนี่ เออ
30 ml นะฉีดได้นานมาก
คุ้มมากครับ
ใช่189 บาท ดูฉีดแล้วแบบโคตรส่งเสน่ห์อันนี้ทุกคนเห็นแค่หน้าตานะหล่อใช่ไหมแต่ผมอยู่ตรงเนี้ยผมมองเขานะคือหล่อมากแล้วกลิ่นคือดีมากคือเห็นหน้าอย่างเงี้ยปุ๊บกูอยากเสียเงิน100ดื่มมากตอนนี้ โอเคน้องพักผ่อนหย่อนใจ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
หอมจริง
หอมอีหลี อยากสวัสดีครับ
ผมแหละที่ไปคอมเมนต์อยู่ในเพจ
ว่า
กำนันหัดมาแล้ว
สวัสดีครับ
ให้ผมโปรโมทช่วยไหมพี่
อ๋อ
รบกวนนะครับ
เอาพอดีกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ นั่นแหละครับผมใครที่ดูอยู่เนาะสามารถกดตะกร้าได้ราคาจาก390เหลือเพียงแค่189 บาท189คุณลองคิดดูว่าวันนี้ส่งฟรีนะแต่เป็นผมเอา2กระปุกผมเอา2ขวดเลย2ขวดปกติเท่าไหร่วะ390คูณ2
2ขวดใช่ไหมปกติ2ขวด780
เออ
บาท
อืม
ใช่
ฮะ
2ขวดถ้าราคาเต็มคือ780แต่วันนี้
สองขวด780
ใช่แต่วันนี้ลดเหลือแค่320 บาท
แต่วันนี้2ขวด 320ตกขวดละ
ใช่ครับ 160
มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวฉีดน้ำหอมให้นาวีดีกว่า นาวีเด็กอุดร
สวัสดีครับผม
นะ ปกติเป็นคนฉีดแนวน้ำหอมบานๆด้วยแบบเท่ๆ
ชอบแบบหวานๆครับ
เห็นไหมล่ะผู้ชายบางคนเขาไม่ได้ฉีดเท่ๆทุกคนนะบางคนชอบแนวหวานๆอันนี้ให้ดมดูก่อน
ผู้หญิงอะไรเงี้ย
กินหลักพันราคาหลักร้อย ได้ไหมประมาณนี้
ได้ครับ
มาลองฉีดดูด้วย เป็นไงบ้างความรู้สึก ฉุนหรือไม่ฉุนหอมไหม
มันไม่ใช่แบบคล้ายๆของผู้ชายมันแบบกลิ่นเหมือนของผู้หญิงอะหอมๆอะ
ละมุนละมุนแต่เธอเป็นคนชอบน้ำหอมแบบนี้อยู่แล้วถูกไหมเป็นกลิ่นแนวนี้อยู่แล้วไหม
ใช่ครับละมุนละมุน ใช่ครับ แบบนี้แหละผมชอบเลย
แต่ถ้าเกิดเป็นแนวนี้ล่ะ
มันคนละแบบใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคนละแบบ ต่างมากไหม สวัสดีครับผม
ผมว่าอันนี้จะได้กลิ่นมากกว่า
ลองอันนี้ อันนี้มันจะสดใสมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่อันนี้ได้กลิ่นมากกว่ากลิ่นแบบ
แตกต่างยังไงอันนี้เป็นแนวผู้ชายนิดนึงแต่ผู้หญิงบางคนก็ชอบอย่างนี้แต่วันนี้น้องนาวีดูหุ่นด้วยแต่ฉีดน้ำหอมผู้หญิง
ใช่ครับ
เป็นผู้ชายน่ารักหวาน
taste ใคร taste มันเขาเรียกว่าอะไรความชื่นชอบส่วนตัวอันนี้เขาชอบน้ำหอมกลิ่นแนวนี้วันนี้จาก390เหลือ189 บาท นาวีเบอร์อะไรวะ
F111 ครับ
F111
ตองหนึ่งนะครับ
เด็กอุดรตองหนึ่งเออว่ะจำได้ละ F111 น้องนาวีฝากด้วยวันนี้เป็นคนเหมาอย่างนี้
ยังไม่มีครับ
เฮ้ย ฉีดปุ๊บบอกเลย คืนนี้ยังไงก็หมานอายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
จะ23นะครับ
23แล้วอันนี้บอสเคยพาไปออกรายการแฉเคยไปเจอพี่มดดำมาแล้วพี่มดดำชอบมากนี่นาวีนี่พี่มดดำมากลาย จะไปไหนนี่
จะไปเอาเสื้อครับ
โอเคไปซะงั้นนะขอบคุณมาก
ยังไงก็
พวกกระเป๋าเท่ไหนวะ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
111เนาะ3 ทุ่มเจอน้องได้ที่ช่องฟินครับ
ครับครับผม
ไปเหมาน้องหน่อย ไปตะเหมามาก เหมารวดพี่น้องโอ้เหมารวดพี่น้องดื่มละ250 บาทนึง ดื่มละ250 บาทเอง เหมาน้องเลย ดูแลดีมาก จูโบจุบ สวัสดีนะครับพี่ขอบคุณนะครับ น้องจูโบจุบเก่งมาก ดูแลถึงพริกถึงพริกถึงขิงนาวีราชนาวี หอมแก้มลูกค้าเก่งขึ้นอย่างเนี่ย ไอเด็กบริสุทธิ์สิ คือประโยชน์ให้หน่อยเนี้ยตัดเลี่ยนให้หน่อยเนี้ยสู นาวีหรอขอบคุณนะครับ กดเลยนะพี่นะกดเลยนะครับผม189 บาทจากกระปุกจากขวดละ ขวดหนึ่ง30 ml นะครับ ขวดหนึ่ง30 ml ปกติขวดหนึ่งอ่ะ390วันนี้189 บาทส่งให้ฟรี189ส่งฟรีป่ะพี่
ที่นี่บอกว่าราคานี้เป็นราคาเปิดตัวหลังจากนี้แล้วก็จะปรับราคาขึ้น
ราคาเปิดตัว
ใช่
ราคาเปิดตัวพี่น้อง เป็นราคาเฉพาะแบบ เฉพาะพี่น้องที่ดูไลฟ์สด วีนัสน้องวีนัส ใครไม่กดนะ สินค้าล็อตนี้หมดแล้วต้องรออีก2 เดือน ล็อตนี้หมดรออีก2 เดือน ล็อตนี้หมดรออีก2 เดือน2 เดือนคือนานมาก มานี่มานี่คือมานี่ วีนัส ลูกชายเมแซม วีนัส
คุณแม่วีรัตบอกว่าบอสมาฟินขับครับเลยอยากให้ถ่ายรูปด้วย
ใครแม่เธอ
ใช่ครับ
วีนัสชอบหอมกลิ่นแบบแนว เท่ๆแนวหวานๆแนวแบบไหนละมุน
แนวหวานๆครับ
เห็นไหมล่ะ ทำไมผู้ชายร้านนี้ชอบฉีดแนวหวานๆมาแต่ว่าเมื่อกี้2-3 คนนะคนแรกชอบแนวเท่ๆนาวีชอบหวานๆอันนี้วีนัสชอบหวานๆลองดูอ่ะ กินนี้นะราคาหลักพันแต่ว่ากินหลักพันแต่ราคาหลักร้อย ถูดูถู
อืม
หอมไหม
หอมมาก
เท่าไหร่ครับบอส
390แต่วันนี้เหลือเพียงแค่189 บาท
ครับ189 บาท
ใช่
มีนะ
ไปมาถ่ายรูปให้แม่ดูไหมมาเซลฟี่ให้
หอมมากใช่ครับใช่ครับ หอมมากเลย
น้องวินัท มาถือให้
ครับ ขอบคุณครับ
ไปคุณแม่ดูอยู่เหรอ
ดูครับ
โอ้ เด็กหน่อยลานนี่แม่ทุกคนเป็น FC ไผ่เบิร์ดพี่น้องมีแต่แม่บอกว่าไม่เห็นงานลำพูยานฟินแลนด์ แม่เป็น FC ก็ถือผู้ใหญ่ตรงไม่เห็นงาน แต่เด็กร้านนี้น่ะ ปังทุกคนมีรถมีบ้าน ขั้นต่ำร้านเราขั้นต่ำ60,000นะครับรายได้เด็กน้อยที่ได้เข้าเด็กน้อยนะไม่ใช่เขาเรานะเด็กเราอะได้ที่เราสำรวจเด็กก็คือ 60,000 บาทขึ้นไปหมดเลย
ทุกวันนี้หลังร้านคือต้องขยายที่จอดรถให้เด็กแล้วนะ
ใช่ ต้องขอบคุณพี่อ้อยร้านคุณซานร้านเป็นหุ้นส่วนนี่แหละ คือแบบเมตตาให้เราจอดรถด้วย หอมทนนานไหมพี่ ผมไปบอกอย่าบอกใครนะ3 วันก็ไม่หายหอมติดเสื้อผ้าแบบ ฉ่ำ แบบฉ่ำวาว
ทุกคนครับคูปองเหลืออีกแค่8 นาทีนะครับ
คูปองเหลืออีกแค่8 นาทีถ้าคุณซื้อวันนี้คุณจะได้ราคา189 บาทต่อขวดชมพูหอมหวานสีฟ้าเท่ๆ2 กลิ่นนี้นะถ้าซื้อ2 ขวดตกขวดละ160 บาท ถูกไปอีก ถ้าซื้อ2 ขวดตกขวดละ160 บาทขวดเดียว189พี่เอาไป2 ขวดซะ อีดีเสื้อข่อย เจ้าเสื้อข่อย เจ้าเอาไป2 ขวดเสื้อผม เนี่ยแล้วเราไปซื้อทำไมอันละ 4-5,000 เราซื้ออันนี้ไม่ได้ก่อน อันนี้159 บาท
แต่นั้นมันก็ไฟแบบสว่างจ้า
คนละอย่าง กดตะกร้านะครับวันนี้คูปองอีก8 นาทีหมดเวลานะอีก8 นาทีคือไม่ได้ราคานี้นะ
ไม่ได้ราคา
แล้ว2 กลิ่นนี้เป็น2 กลิ่นเขาเรียกกลิ่นผ้ากลิ่นนางคู่กันแล้วฉีดคู่กันได้ เพราะเขาออกแบบมาให้มันคู่กันได้
ตอนนี้สามารถพกพาสามารถขึ้นเครื่องบินได้นะครับถือขึ้นเครื่องได้
ใช่
ขวดคือหรูมากแบบเป็นขวดพรีเมียมเลย
รุ่นนี้ถือขึ้นเครื่องบินได้ขึ้นรถไฟได้ผ่านเครื่องสแกนได้ และขวดหนามากตก
ขวดหนาแล้วหรูมาก
กับว่าแตกแต่ว่าตกแห้งหันละ
ฉีดปุ๊บคนหันเลยว่าเอ้ย ฉีดใช้น้ำหอมอะไรแน่นอน
แมนสั่งแล้ว2 ขวดได้มา290
กดจังไหนเนาะ
เฮ้ย ผู้หญิงใช้สีอะไรชมพูเลยพี่จริงๆแล้วผู้หญิงชมพูมันจะเด่นเรื่องความหวานมันจะเพิ่มเสน่ห์ ทำให้ผู้ชายอยากจั่วเรา ผู้ชายอยาก จะบอกว่าจะว่าเฮ่เรา แต่สีฟ้านะ เป็นผู้หญิงแบบแนวแบบ ทำงานผู้หญิงแบบเข้มแข็งผู้หญิงอาบน้ำบ่อยมากผู้หญิงวิ่งออกกำลังกายผู้หญิงมีเงินบัญชี100 ล้านใช้สีฟ้า ถ้าสีชมพูน่ะ เป็นมาดามเป็นเจ้าคุณหนูเป็นเมียอาป้า เป็นอีหนูของป้าป้าเพราะอะไรรู้ไหมรับทรัพย์ตลอดสีชมพูฉีดแล้วมัน เป็นตำหมานเป็นแต่ได้เงินได้คำเยอะ สีฟ้าฉีดแล้วเป็น เด็กอาป้าเพราะอะไรรู้ไหมเงินเข้าทุกเดือนทุกสิ้นเดือน เขาบอกหอมทั้งสองสีเลย
ใช่หอมทั้งสองสีคือตอนนี้ลูกค้าที่กดไปคือเอาเขาเอาไปฉีดแบบผสมกัน
ใช่
เลยแบบ
เพราะเราคู่กันเพราะเรารักกัน
มันจะเป็น กลิ่นแปลกใหม่ขึ้นมาแล้วมันจะแบบ แมทกันมาก
เขาออกแบบมาให้คู่กันแล้วไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวครับ คืนนี้ใครจะมาผมที่สารคามบ้างนะ ถ้าซื้อ2 ขวดตกขวดละ160 บาทเอง บอสหล่อมากมาถูกทางแล้วขอบคุณนะครับ จริงๆผมก็ไปได้ทุกทางนะพี่ พอเบ้าหน้าผมมันมาทางนี้ ฮ่าเสียใจจังอยากเป็นฝรั่งก็ไม่ได้เป็น ได้เป็นเกาหลัง ชมพูนะแบบโคตรหวานใครฉีดชมพูระวังไปเที่ยวระวังไม่ได้กลับบ้านนะ ระวังผู้ชายหิ้วไปต่อ ถ้าฉีดสีฟ้าระวังไม่ได้กลับบ้าน ระวังหิ้วผู้หญิงกลับบ้านเพราะแล้ววันนี้ใครดูอยู่ ลองคิดตามภาพดูนะ189 บาท ใครเคยใช้เม้นต์หน่อยครับใครเคยใช้เม้นต์หน่อยครับใครเคยใช้แล้วกดคอมเมนต์หน่อยครับพี่
FC เรียกร้องว่าให้ทำผมเหมือนโปรไฟล์ TikTok คือตอนนี้เหมือนเลย
เอาเหรอ
ใช่ทรงเดียวกัน
แค่คนละสี
ใช่แค่ผมคนละสี
ไหนเอามาดิลองโชว์โปรไฟล์ที่แคบแล้วซูมรูปโปรไฟล์ดิ
ดูไม่ได้มันเป็นติดไลฟ์สด
แคบโปรไฟล์ก็แคบไปแล้วก็สู้เอาแม่แคบด่าช่องแม่
หนูดูอันนี้เลย
เฮ้ยยังไง เหมือนยัง
เหมือน
เหมือน
แต่เพิ่ม
ก็เขาเป็นคนทำเอง
แต่เพิ่มเติมตอนนี้บอสใช่
ไม่ก็แกเป็นคนทำ พี่หล่อทำทรงนี้นะ
ใช่พี่หล่อบอกอยู่ ช่างเดียวกันแต่เพิ่มเติมคือตอนนี้หล่อขึ้นกว่าเดิมเขาบอก ช่างเดียวกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มึงไม่ค่อยดีเห็นคอเขาดีมั้งเนี่ย แต่อันนี้หล่อกว่านะ
ใช่
ไอ้นี่ไม่ค่อยหล่อเลยไอ้นี่ใครวะ ไอ้นี่แม่งใครวะ
ต้องเปลี่ยนโปรไฟล์แล้ว
คนนี้หล่อกว่าเพราะตอนนี้หน้าใหญ่มากอ่ะ
อ่ะ
ใช่ไหม อ่ะ มันหน้าใหญ่จริงนะอันเนี้ยแล้วอันนี้มันเล็กลงเพราะว่า
ที่ออร่าเมดิคอลคลินิก
จริงๆเอาอันนี้ดูตอนนั้นปีหนึ่งอันนี้ปีหนึ่งแล้วน่าจะบวมๆอันนี้ จะเป็นแบบปัจจุบัน อันนี้น่าจะปีกว่าถ่ายอะไรวะเนี่ย โซเอเหรอ อันนี้คุณเจสตูดิโอเป็นคนแต่ง ยาสีฟันเหรอ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วแบบใส่ตุ้มหัวอะไรเหมือนกันมากตอน
เอาคุณกลับมาแล้วเหรอคุณไปพักผ่อนอย่างนาน
เพิ่งมาครับเพิ่งมาได้
โอ้โห
คิดถึงบอสก็เลยกลับมา
นึกว่าจะทิ้งบอสไปแล้ว
คิดถึง
อย่ามาถิ่มมาป่ากันหลายอยุ่นด่วนๆแน่ ไป holiday นานมาก ถ่ายของบอสเฟมค่ะอ๋อดานิก ดานิก โอ้ FC จำได้เลยอ่ะดานิก ดานิกใช่ปะ
อีก2 นาทีครับทุกคนมีเวลากดตะกร้านะครับ
เราควรเปลี่ยนรูปโปรไฟล์บางทีอะ แต่ว่าโปรไฟล์มันรูปมันไรเยอะไง โปรไฟล์ฉันเป็นแสนนะคนอะไรเวลาเปลี่ยนทีนึงแบบโอ้
ปีหน้าค่อยเปลี่ยนใหม่ปีใหม่ค่อยเปลี่ยนใช่เดือนหน้า
คือเดือนหน้า ผมจะไปแอบถ่ายโปสเตอร์ใหม่สำหรับถ่ายโปรไฟล์อย่างเดียวอันนี้คือ ถ่ายทำเป็นเล่น
ขนาดเล่นๆตอนนี้ก็คือแบบมีภาพลงถึงปีหน้าเลยนะเนี่ย
เออว่ะ เซ็ง เซ็งกับความหล่อของตัวเองว่ะหยุดหล่อได้ปะไอ้บ้า สั่งบออย่างของไหมสั่งบอ หยุดหล่อได้ปะแก คนอะไรวะไม่คนหล่อเลยว่ะ ไอ้ตบบ้าอุ้ยนี่ไงยี่ห้อเชอรี่ คนอะไรไปตะเซิงไปตะเซิงแกโอ้อยากเซิงแกมากอยากเซิงอยากเซิงบั้งไฟมาก ติดอย่างเดียว ผมอะติดอย่างเดียว รู้ไหมติดอะไรติดดีดีดีติดดีดีดีติดดีดีดีติด ติดหมอลำ
ติดแกรม
ติดแกม
นิโก
ไม่ผมเป็นคนจริงๆผมไม่ค่อยเป็นคนเรื่องมากเลยนะ แต่อย่ามากเรื่องกับผมแค่นั้นแหละ ใครยังไม่กดรีบกดนะครับยังไม่กดตะกร้ารีบกดเลยโอ้โหขายแป๊บเดียว แล้วก็ไปเกือบแสนครึ่งแสนเลยอ่ะ ฟินแหง3กระปุกหมดแล้ว ไม่มีขายนะครับพี่
เขาคิดว่าแบบผู้ใหญ่บ้านทำโปรโกหกหรือเปล่าว่าหมดแล้วยังสักหน่อยก็มาขายอีก
ไม่มี
กระถาเบิงบอกเอาถาเบิงได้ไหมสิ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
สูตรนี้ไม่กลิ่นนี้หยุดขายแล้วหมายความว่า รอปีหน้า
ตอนนี้ใครมีของคือเป็นแบบเหมือนทองคำเลย
พือเมื่อมใครมีของคือพือเมื่อม
ตอนนี้300คนที่กดใส่ตะกร้าอย่าลืมกดยืนยันนะครับ
ทำไมอยากได้เหรอ
เท่ดีนะสีเทา
นี่ของพี่
ได้
อันนี้ไม่ถูกใจหรอถูกใจหรอครับ ดู
อันนี้คือลด 80% เหรอ
คือเมื่อม
อันนี้ไม่ได้ลดเลย
อันนี้แบรนด์หนึ่ง
ใครดูอยู่นะครับผมสามารถกดตะกร้าแล้วก็กดยืนยันให้บอสบิ๊กหน่อยนะครับ อย่าลืมกดยืนยันให้ผู้ใหญ่บ้านเพียนหน่อยนะครับ
ไปดูแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นสวยอยู่ ตอนนี้
ยาดม3กระปุกคือยิ่งกว่าถูกหวย
แต่ว่า
อันนี้ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่1 นี่
เขาซื้อประมาณ5 ร้านชั้นจีน
น้ำหอมแจ่มใสนี่ สีชมพูผมฝากด้วยนะสีชมพูสีฟ้า คู่กันแบบเลิศ ไม่มีใครเลิศเท่าแม่มึงแล้วแหละ เอาไม่ใช่มีกว่านั้นคือน้ำหอม มีกว่านั้นคือน้ำหอมเลือด ให้10คะแนน ไม่มีใครทำแม่มึงแล้วแหละเพลงนี้แม่ ขนาดแก้วแรกนะนี่ไปทั่วไปเที่ยวไปทั่วไปเที่ยวแล้ว สวัสดีครับ ผู้ใดได้ไหมตีไม่เคยเห็นหนา สีฟ้าหอมสะอาดเหมือนคนตกสระว่ายน้ำ <laughs> สีฟ้าฉีดปุ๊บเหมือนคนตกสระว่ายน้ำเลยพี่ สีชมพู เหมือนคนตก ถังข้าวสาร เพราะฉีดแล้วมหาเศรษฐีแอบชอบ ฉีดแล้วแบบ คนมีเทสเขาจะชอบเลย
จะเป็นหนุ่มเทสดีสาวเทสดีเลยถ้าฉีดน้ำหอม
ใช่ใช่ใช่ สีชมพูหวานมากหวานหอม สีชมพูหวานพี่น้องผมว่าสีชมพูมันเลิศ จะฟังเพลงจะได้ฟังเพลงกับเบสไหม ฟังครับเดี๋ยวฟังครับ เออว่ะสั่งแต่งเพลงเขานี่นะ รอไปก่อน ขอบคุณ พี่ทิพย์ด้วยนะบอสทิพย์ด้วยนะ ให้เวลากดยืนยันออเดอร์ก่อนนะครับ ก่อนจะ อวยอายไม่แซมไปน้ำบะนี่ ว่าไป
แกก็
ประมาณเหรอ
มานานแล้ว
ปกติ
กำลังอ่านปลูกสวนเตยอยู่
เห็นแล้วปลูกรวด ปลูกสวนเตยล้างลานดีดี23อะไรบ้างเบสใช่ครับ
ลองโทรไปหาใหม่
สมาชิกอีก3คนไปไหนครับวันนี้ ไปสู่วิบาไปสู่สุคติแล้ว ไปที่ชอบที่ชอบแล้ว มาเดี๋ยว standby รอบอสที่ออฟฟิศ จัดชุดจัดอะไรรอบอสนัตตี้ก็ นอนเพิ่งตื่นพักผ่อนต้องขับรถ ส่วนแซมมี่ไปแต่งหน้างานเจ้าสาวงานนอก
อันนี้เป็นเลิกดีคนแต่งงานเยอะ
โอ้นี่คนแต่งงานเยอะ ใช่ ถ้าเหมือน